สวัสดี FC ไฮโลโคตรเซียนนะครับ ก่อนจัดส่งวันนี้ฝา2ใบนะครับจะส่งในวันพรุ่งนี้เนาะ ฝาสูงต่ำนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นเล่นกับลูกใสนะครับ อีกตัวหนึ่ง ฝาสั่งตอง ลูกค้าสั่งไปเล่นกับลูกขาวนะครับ งาน2ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาสูงต่ำ หรือฝาสั่งตองก็แล้วแต่นะครับ หรือจะเป็นจานสูงต่ำ จานสั่งตองก็ได้ สามารถสั่งทำได้ทั้งฝาทั้งจานนะครับ ลูกมันก็ประมาณนี้ครับ ลูกมันไม่ดูดกันนะครับ สามารถสั่งทำได้เลย ลูกขาว ลูกใส ลูกสเก็นนะครับ อยากได้ลูกแบบไหนนะครับ แล้วก็ขนาดไหน สั่งทำได้เลยนะครับสำหรับงานฝาสูงต่ำกับฝาสั่งตองเนาะหรือจะเป็นจานสูงต่ำจานสั่งตองก็ได้นะครับ ลูกค้าสั่งมาตัวนี้ก็เป็นนี่ครับ ฝาสูงต่ำเล่นกับลูกใสนะครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ เสียงเพราะๆใสๆนะครับเล่นหน้าสีได้หน้าลายได้นะครับ เล่นหน้าสีหน้าลายได้ครับ สูงครับสั่งมาทางสูง11สูง นะบังคับให้มันสูงมันก็สูงอยู่อย่างนั้นแหละครับ อย่างนี้ก็บังคับให้มันมาต่ำหน้าลายตั้งหน้าลายบังคับให้มาต่ำต้องเขย่าเข้ามาหาจุดมันนะครับมันถึงจะขึ้นให้นะครับถ้าไม่ตรงจุดมันก็ไม่ขึ้นให้นะ ตาม บังคับให้ต่ำยังไงมันก็ต่ำครับ หน้าสี่ก็เล่นได้นะครับ บังคับให้มันต่ำยังไงก็ต่ำอย่างนี้ครับอันนี้คืองาน ฝาสูงต่ำนะครับพร้อมจัดส่งนะครับก็เอามาหยิบมารีวิวให้ดูนะครับสามารถสั่งทำได้เลยนะครับลูกขาวลูกใสลูกสเก็นทุกขนาดลูกครับสามารถสั่งทำได้เลยนะครับสำหรับเพจไฮโลโคเซียนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ ลูกค้าอันนี้สั่งเป็น ฝาสั่งตองนะครับลูกขาวนะครับ ฝาสั่งตองก็สามารถสั่งทำได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลูกขาวลูกใสลูกสเก็นก็สามารถสั่งทำได้เลยนะครับ งานสั่งตองเนี่ยทางร้านก็จะทำไปให้3เม็ดงานนะครับ3เม็ดงานเสียงก็จะประมาณนี้นะ2เม็ดงานเสียงก็จะประมาณนี้ นะครับเนี่ย2เม็ดงานนะครับ หรือเม็ดงานเดียวก็จะประมาณนี้ นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ทางร้านจะทำไปให้3เม็ดงานนะครับกับเม็ดประกอบอีก3เม็ดนะครับเวลาลูกค้าเอาไปเล่นนะครับ ลูกค้าก็ดูว่าเสือมันเยอะหรือหมูมันเยอะ สมควรที่จะลง3เม็ดงาน หรือลงแค่2เม็ดงานอีกเม็ดหนึ่งก็เป็นเม็ดประกอบนะครับหรือลงแค่เม็ดงานเดียวนะครับ อีก2เม็ดก็เป็นเม็ดประกอบนะครับ ก็ดูหน้างานเอาด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเล่นฝาสั่งตองนะ ก็ดูเอาว่าเสือมันเยอะหรือหมูมันเยอะนะครับเราก็แต่งลูกเล่นเอาครับว่าจะลงเม็ดงานเดียวหรือ2เม็ดงานครับ เป็นงานเดียวก็สั่งได้นะครับ เป็นงานเดียวก็สั่งได้ครับ เอี่ยว สั่งได้เหมือนกันครับเป็นงานเดียว สอง ก็ถ้าสั่งเม็ดงานเดียวที่เหลือก็เป็นเม็ดประกอบอะครับ ห้า หก เห็นไหมฮะ2 เม็ดงานสมมุติว่าลง2 เม็ดงานก็สั่งได้เหมือนกัน ลูกค้าก็ดูเอาครับว่าเสือมันเยอะหมูมันเยอะไหมหรืออะไรก็ดูเอาครับ เอียวเนี่ยครับ อันนี้คือลง2 เม็ดงาน ก็เหมือนกันครับหมุนเลยอยากได้2อยากได้6อยากได้5อยากได้เอี่ยวก็หมุนเอาเหมือนพี่ผมเล่นให้ดูว่าเม็ดงานเดียวนะหมุนได้รอบทิศเลยนะครับ ก็3 เม็ดงานนะครับ3 เม็ดงาน เอี่ยว มา2 เม็ด เอี่ยวใช่ไหมก็เหมือนกันครับหมุนมาหา2ก็ได้เป๋า2หมุนมาหา5ก็ได้เป๋า5หมุนมาหา6ก็ได้เป๋า6นะครับสำหรับงานสั่งตองนะครับพร้อมจัดส่งให้นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเพจไฮโลโคเซียนครับ เสียงใสลูกไม่ดูดกันนะครับงาน2ตัวก็ลูกก็ไม่ดูดกันนะทั้งสูงต่ำทั้งสั่งตองนะครับ ลูกสเก็ตก็ไม่ดูดกันนะ งานลูกไม่ดูดกันนะครับสำหรับ ฝาสูงต่ำฝาสั่งตองนะครับหรือจะเป็นจานสูงต่ำจานสั่งตองก็ได้นะครับใครสนใจแผนนี้ที่เล่นง่ายๆบังคับง่ายๆครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเพจไฮโลโคเซียนครับขอบคุณครับ